เรื่องตกท่อเกิดเหตุสลดน่าดูเลยตอนนี้คือมีชายรายหนึ่งข้ามถนนบริเวณใกล้ซอยลาดพร้าว สี่สิบเก้า แล้วเหยียบบนฝาท่อเนี่ยค่ะ ตกลงไปในท่อบนเกาะกลางถนนปากซอยลาดพร้าว สี่สิบเก้า ใต้รางรถไฟฟ้าสายสีเหลืองกู้ภัยก็เข้าไปช่วยภายในท่อเป็นพื้นที่อับอากาศและล่าสุดมีรายงานว่าชายคนดังกล่าวเสียชีวิตสน.โชคชัยรายงานว่ามีคนตกท่อบริเวณเกาะกลางซอยลาดพร้าว สี่สิบเก้า เมื่อไปตรวจสอบคนที่เห็นเหตุการณ์ชื่อว่าอภิเดชบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยผู้ชายคนหนึ่งเดินข้ามถนนจากฝั่งตลาดสะพานสองลาดพร้าว สี่สิบเก้า เดินมาถึงเกาะกลางถนนตกลงไปในท่อร้อยสายไฟของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองความลึก สิบห้า เมตรส่วนฝาที่ปิดท่อเป็นไม้อัดสภาพเก่าผุพังรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลืองเป็นรถไฟฟ้าที่มีโครงสร้างเป็นทางยกระดับเหนือพื้นดินตลอดโดยโครงการดำเนินการในอีสเทิร์นบางกอกโมโนเรลแล้วก็เป็นกับบริษัทร่วมค้า บี ที บี เอช อาร์ ที่มี บี ที เอช Group Holding ถือหุ้นใหญ่ได้รับสัมปทานโครงการร่วมทุนก่อสร้างและดำเนินการเชิงพาณิชย์ เที่ยงที่ผ่านมานำร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมาจากท่อได้แล้วผู้ตายสวมเสื้อสีขาวกางเกงขาสั้นสีกรมท่าไม่มีบัตรประชาชนยังไม่ทราบว่าเป็นใครน่าจะเสียชีวิตจากการกระแทกกับวัตถุในท่อและจมน้ำในท่อมีน้ำลึกประมาณสองเมตร ชัชชาติผู้ว่ามาแล้วค่ะอย่าลืมนะคะเลือกตั้งผู้ว่าครั้งต่อไปเลือกสกลทีนะ ฉันเอาเงี้ย
อืม
ฉันตรงตรง ฉันตรงตรงฉันพูดเลยชัชชาติไม่มีผลงานใครจะบอกว่ามีผลงานมาเถียงกับฉันนะชัชชาติมาแล้วค่ะบอกท่อนี้เนี่ยเป็นท่อของการไฟฟ้าพี่เป็นท่อร้อยสายไฟมีการปิดที่ไม่สมบูรณ์เมื่อสามอาทิตย์ก่อนเขตวังทองหลางแจ้งหน่วยงานเจ้าของให้มาซ่อมแต่ก็ยังไม่มาซ่อม เขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยผอ.เขตทุกเขตเนี่ยจะต้องดูแล มันเป็นบ้านของเราเราต้องดูว่าตรงไหนมีจุดเสี่ยงต้องแก้ไขอะนะคะอันนี้ก็ชัดๆกันมาแค่นี้
ก็พูดไปเรื่อยแหละ
<laughs> ก็พูดไปเรื่อยแหละ
ก็พูดไปเรื่อยแล้วก็คนก็หล่นลงไปถ้ารู้ว่าสั่งแล้วเขาไม่แก้กทมถ้าคำนึงถึงชีวิตประชาชนก็ต้องมาดำเนินการอะไรสักอย่างไปก่อน
เออ
ถูกไหม ไลฟ์วันวันหนึ่งไปอ่ะช่วยเอาฝาเหล็กไปครอบไว้ก็ได้
ใช่รีโบย
ผู้ว่าภัย ผู้ว่าภัยพิบัติอยู่ไหนอ่ะ
โบย
ผู้ว่าภัยพิบัติน่ะรองภัยพิบัติน่ะ
เออเออลองไปพิบัติเออ
อยู่ไหนอ่ะ อันนี้คือภัยพิบัติของประชาชน
ใช่ใช
ภัยพิบัติที่หนักห่นาสาหัสคือได้ทีมงานผู้ว่าคนนี้เข้ามาล่ะคือภัยพิบัติของคนกรุงเทพเนี่ยพายุหมุนสี่ลูกเนี่ย
ไปพิบัติมึงหมุนลูกเดียวกูก็ตายแล้วหมุนสี่ลูก
ไอ้นี่มึงหมุนสี่ลูกเพราะว่าเพราะว่ามันไม่ศึกษางานมาสองปีแล้วก็ไม่ทำงานอีกสองปีคือหมุนมาสี่ป
ไม่เขาบอกว่าเขาศึกษามาสองปี
ี ขนาดศึกษาแล้วไปถึงจำได้ไหมขนาดศึกษาแล้วมันต้องเห็นทุกอย่างมันไปถึงไอ้เนี่ยอุโมงค์อ๋อก็เพิ่งเคยเห็นอ้าวแล้วมึงไปศึกษาอยู่รูไหนมา ไอ้ไอ้ขั้วขั้วดาววัวดาวควายเนี่ย
เออถึงบอกเลยไงว่าเลือกตั้งผู้ว่าครั้งต่อไปนะผู้ว่ากทมนะคุยกันให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วนะณเวลานี้ตรงนี้นะเราเสนอสกลทีเป็นผู้ว่ากทมนะเสนอสกลทีได้อัญชลีเข้าไปจุ้นจ้านนะบอกได้เลยนะ
ยิ่งกว่าระเบียบรัฐนะ
<laughs> ตบเปล่า
ป้าบ
น้องมันหันมาเฮ้ย
สะกดทีพี่พี่ปอง
พี่ตบผมเหรอเมื่อกี้
<laughs> เออ
เปล่าน้อง
ป้าบ คิดดูนะ